นักเรียนจะโดนคุณแม่ตี
นักเรียนไม่กลับบ้าน
ถึงเวลากินนะไม่ยอมช่วยแม่เลยมาตีเลยนะ
แม่
อย่างเงี้ย
ยายนาชวนหนูเล่นอ้ายายนาชวนหนูเล่นตัวแม่ตียายนา
วิ่งหนีดีนะ จิ้มเลยนี่
มา
ไป
แป๊บหนึ่ง
ล้างจาน
เดี๋ยวก่อนอ้าแม่หนูเป็นเด็กยายนาโตแล้วเป็นพี่นะ
ล้างจาน กวาดบ้าน โอ้ยดูตูดไปเถอะไปเลยไปเลย
ไปไล่ควายด้วยยาย
ตียายนาเลยยายนาพาหนูเล่นหนูอยากกลับบ้านตั้งนานแล้ว เดี๋ยวหน้าแม่พาไป
จะไปไหมเนี่ย
ไป เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเล่นยังไม่เสร็จเลยแป๊บแป๊บสองวิ
เออทำไมแป๊บน่ะโดน โตแล้วไม่รู้จะล้างจานอีก
ล้างไม่เป็น ใครให้กินจ้ะ
เถียงนี่เก่งนะ
หนูไม่กิน
เอ๊ะ
คำเถียงนี่ไม่หยุดปากหลัง
ใส่
หนูกินแต่ขนมยาย
ใส่ใบตองกินก็ได้
หนูใส่กะลากินก็ได้
เออ ใครไม่ไปล้างจานไม่ต้องกินข้าวเด้อ
โอเค หนูไม่กินหรอก หนูอิ่มแล้ว ยายกินแม่กินเสร็จหนูก็กินทีหลัง
ไอ้พ่อก็ไปกินเหล้าไอ้แม่ก็อยู่บ้านงานทั้งวัน ไอ้ลูกก็หนี
หนูไม่ได้นีนแค่ยังไม่ถึงแป๊บหนึ่ง
เออ เล่นไปให้อิ่ม
อิ่มแล้วอุ๊ยหลุดอุ๊ยขาดเลย
โอ้